วิธีการรับ Wallet ฟรีแบบใส่โค้ด การรับฟรีก็คืออันดับแรกให้เรามาที่แอป LINE ของเรา เสร็จแล้วให้เรามาในหน้าหลักตรงนี้ หลังจากนั้นให้มาดูตรงรูปคนเครื่องหมายบวกตรงนี้ พอเรากดเข้ามาเสร็จให้เรามาตรงแว่นขยายตรงนี้นะคะ ที่เขาเขียนว่าค้นหา ในช่องการค้นหานี้ให้เราใส่ ID นี้เข้าไปนะคะ @787XQZHA มีแอดนำหน้าด้วยนะ เสร็จแล้วกดที่แว่นขยายด้านหลังตรงนี้เพื่อที่จะทำการค้นหา พอเราเจอรูปโปรไฟล์แบบนี้เราก็กดเพิ่มเพื่อนเข้าไป หรือว่ากดแชทเข้าไป พอเรากดมาในหน้านี้เสร็จ หลายคนเลือกใช้วิธีการส่งสติกเกอร์ หรือว่าพิมพ์สวัสดี หรือใส่โค้ดอั่งเปาที่แจกในคลิป ถ้าเราใส่ไม่ถูก อันนี้ตัวอย่าง ถ้าเราใส่ไม่ถูก ระบบจะแจ้งไว้ว่าสาเหตุที่เราไม่ได้รับเพราะอะไร ให้เราอ่านแล้วก็กลับไปย้อนดูคลิปให้จบแล้วเราจะเข้าใจ ส่วนใครที่ใส่ keyword ถูกแล้วก็เวลาตรงตามที่บอก เขาจะขึ้นลิงก์แบบนี้ให้ เขาจะบอกเลยนะคะว่ากิจกรรมแจกวันที่เท่าไหร่ แล้วก็ได้รับเงินเท่าไหร่ ในขั้นตอนถัดไปก็คือให้เรากดที่ลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะคะ เพื่อที่จะรับอั่งเปาฟรี ตรงนี้ ส่วนวิธีการรับ พอเรากดที่ลิงก์เสร็จเขาจะขึ้นหน้าแบบนี้ให้ ขั้นตอนแรกให้เราใส่เบอร์ True Money Wallet ของเรา ตรงนี้ใครใช้เบอร์อะไรอยู่ใส่ให้มันครบ เสร็จแล้วกดที่คำว่าตกลงด้านล่างนี้ได้เลย พอเรากดที่ตกลงเสร็จ ระบบจะให้เราเลือกซอง1อัน เราก็กดเลือกซอง1อัน พอเราเลือกซองเสร็จ ระบบจะแจ้งนะคะว่าเราได้รับเงินกี่บาท นี่ตามนี้ แต่ถ้าใครที่ดูคลิปจบกดที่ลิงก์ไปแล้ว เขาขึ้นว่าซองของขวัญแจกหมดแล้ว นั่นเท่ากับว่าซองที่เรากดนี้มีคนรับไปหมดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจำนวนคนหรือจำนวนเงินก็มาร่วมสนุกกันใหม่ในวันถัดไปนะคะ เอาใจช่วยสำหรับคนที่ยังไม่เคยได้ด้วยนะ สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มาแจก wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่ 26 เดือน 3 ปี 2024 ก่อนที่จะไปบอกโค้ดอั่งเปา ก่อนที่จะไปบอกไลน์ก่อนที่จะไปบอกเวลา ขออนุญาตตอบคอมเมนต์นี้หน่อย เนื่องจากในคลิปเมื่อวานนุชพูดเรื่องการใส่โค้ดอั่งเปาใช่ไหมเพราะว่า น้องเขาใส่ก่อนเวลาเขาใส่ตั้งแต่ 22 นาฬิกาไปจนถึง 22 นาฬิกา 6 นาทีมันถึงขึ้น แล้วนุชก็เลยบอกว่าสาเหตุที่เราไม่ได้เราต้องอ่านว่าที่เราไม่ได้เพราะอะไร แล้วก็น้องเขาก็ถามมาว่าอย่างเงี้ยเราต้องใส่ตามเวลาที่บอกใช่ไหมหรือตามเวลาที่กำหนดใช่ไหมใช่ค่ะ ถ้าในคลิปไหนนุชประกาศเวลาเท่าไหร่เราต้องใส่เวลานั้น อย่างสมมุตินะคะ อันนี้สมมุติว่าเป็น 22 นาฬิกา 2 นาทีพอถึงเวลา 22 นาฬิกา 2 นาทีเราก็กดส่ง เดี๋ยวลิงก์อั่งเปามันก็จะขึ้น แต่ถ้าเราใส่ก่อนเวลา เดี๋ยวระบบจะแจ้งนะคะ ว่าสาเหตุที่เราไม่ได้รับลิงก์อั่งเปาเพราะอะไร ก็รบกวนอ่านนิดนึงนะคะ จะได้เข้าใจ วันนี้การแจกก็เป็นการแจกแบบแอดไลน์เหมือนเดิม โค้ดอั่งเปาที่เอามาแจกในวันนี้คือคำนี้ พิมพ์ไว้ให้แล้ว ส่วนเวลาที่จะสามารถรับ wallet ฟรีในวันนี้ได้ก็คือ 22 นาฬิกา 7 นาที ใครดูจบแล้วไปพิมพ์โค้ดอั่งเปารอได้เลย ใครชอบกิจกรรมแบบนี้ฝากกดติดตามช่องไว้นิดนึงนะคะ กดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว และเรามาเจอกันในคลิปหน้านะ ขอบคุณค่ะ